ปกติจะไม่มีตัวนี้ให้นะ มันจะมีแค่ปลดล็อกหรือว่าล็อกรถ แต่เนี้ยเห็นไหมแปลกๆมาคืออะไร ติดนี่คือติดมาจากโรงงานนะครับ double click เปิดให้ เจ้า Stormtrak เนี่ยที่มันมีออปชันหลักๆเลยนะ ที่มันเหมือนสี่คูณสี่เนี่ยทุกคนกันชนหน้าชุด Y นะครับ ชุด Y ชุดนี้เป็นของ Stormtrak และ Wildtrak ใส่ได้ แต่พร้อมกับ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp เข้าไปในนี้ โอ้โห สวยบาดใจ สวัสดีครับ และวันนี้มาเจอกับผมช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ ตัว Ranger Stormtrak ตัวขายดีเป็นอันดับหนึ่งของเจ้ากระบะ High Series ของ Ford เลยก็ได้ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากอะลูกค้าชอบถามกันแล้ว ช่วงนี้จะเริ่มถามแล้ว เมื่อก่อนจะเป็น Wildtrak สี่คูณสี่ สี่คูณสอง สิบ เกียร์ แต่เดี๋ยวนี้เจ้านี่แย่งซีนจริงๆครับ ให้เขาเลยว่าเจ้า Stormtrak สี่คูณสอง ตัวนี้มีอะไรดีบ้างนะครับ และคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Bas Fam Car นะครับ เดี๋ยวมีอะไรไปชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ตัวนี้ที่ผมบอกเลยว่าเจ้า Stormtrak เนี่ยที่มันมีออปชันหลักๆเลยนะ ที่มันเหมือนสี่คูณสี่เนี่ยทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้ว ไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับ ใครๆเขาก็พูดกันนะ แต่ทีเนี้ยผมมาให้ดูก่อนว่าตัวนี้มีไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับ คืออะไรไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นี่ทำงานเมื่อเปิดไฟสูง ไอ้สามดวงนี้จะทำงานไปด้วยนะครับ ไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp อ่ะ คือการทำงานของเขาอ่ะ มันจะแบบพอเราเปิดไฟขึ้นอีกอ่ะ มันเหมือนกับขยายกำลังไฟของเจ้าไฟ Matrix แอล อี ดี ของตัว Stormtrak ตัวเนี้ยเข้าไปอีก step หนึ่งนะครับ และตัวนี้มีไฟ Daytime Running Light ตัว C และมีการใส่ครอบไฟหน้ามาให้เป็นสัญลักษณ์ Ranger ตรงนี้ เห็นไหมนะครับ อันนี้คือการตกแต่งเพิ่มนะ ไอ้ขอบไฟเนี่ย โดยรวมปกติแล้วไฟของเขาก็สวยอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ลูกค้าเหมือนกับอยากใส่ไหม ถ้าใส่ก็เหมือนแบบคนกรีดอายไลเนอร์ เหมือนกับตกแต่งให้เขาดูดีขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ อ่า และต่อมาที่พิเศษอีกอย่างที่เจ้า Wildtrak ไม่มีก็คือตัวนี้มีอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger เป็นสีดำนูนขึ้นมาจากฝากระโปรงหน้าแบบนี้เลยนะครับ คืออักษรอะคริลิกตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้ตกแต่งเพิ่มแต่อย่างใดนะฮะ คือมันแตกต่างกันหลายอย่างมาก คือความแตกต่างแล้วระหว่าง Stormtrak กับ Wildtrak เนี่ย ลูกค้าก็จะเห็นกันอยู่ ชอบกันเพราะอะไร เอ้ยทำไมต้องซื้อ Stormtrak เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ได้รู้แน่ว่าทำไมต้องซื้อ Stormtrak นะครับ แบบว่ามันยอดฮิตมาก อีกอย่างเลยคือกระจังหน้าของเขาจะเหมือนเจ้า Everest Sport ทุกคนสังเกตไหม สีดำเงา พร้อมกับ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp เข้าไปในนี้ โอ้โห สวยบาดใจนะครับ แล้วก็อีกอย่างเลย นี่ โลโก้ไฟสี เอ่อ ไม่ใช่ไฟสิ โลโก้สีชา นะครับ ปกติจะเป็นสีน้ำเงินขาวนะของ Ford อะโลโก้สีชาเนี่ยจะอยู่แค่ใน Everest นะครับ ที่ผม ผมบอกนะ โลโก้สีชานี้จะอยู่ในแค่ Everest นะครับ แต่ตัวนี้คือ Ranger นะ มีมาให้ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control ทำงานจนถึงจุดอยู่นิ่งแบบ Stop and Go นะครับ Copy ความเร็วคันหน้า วิ่งตามคันหน้า คันหน้าจอดจอดตามคันหน้า คันหน้าออกตัวออกตัวตามคันหน้า ทำงานคู่กับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ก็มีมาให้นะครับ ไม่ต้องกังวล วิธีการใช้งานเขาใช้ง่ายมาก เขามีกล้องรอบคันให้ด้วย อยู่ตรงนี้ คือเวลาดึงที่ปัดน้ำฝนเขาจะฉีดทำความสะอาดเลนส์ให้นะฮะ อ่า อีกอย่างเลย คันนี้มีการตกแต่งชุดด้านล่าง อันนี้ไม่ใช่กันชนหน้าเดิมๆนะ นี่ดูนี้ใกล้ครับ อ่าเห็นไหมกระชนหน้าชุด Y นะครับชุด Y ชุดนี้เป็นของ Stormtrak และ Wildtrak ใส่ได้แต่อันนี้เลือกทำสีเป็นดำเงาต้องเลือกทำสีนะ ปกติแล้วจะเป็นสีดำด้านมาให้เป็นงานดิบนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบเปลี่ยนสีให้มันเป็นดำเงาหรือว่าเป็นสีขาวอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับแต่นี่คือการทำสีนะผมบอกก่อน อ่ะต่อมาครับเรามาดูไฟตัดหมอกเขาเซ็นเซอร์ด้านหน้าเขามีมาให้หกจุด นะ ซ้ายสามขวาสามรวมกันแล้วหกจุดนะครับอีกจุดหนึ่งอยู่นี้คิ้วล้อบางคนไม่รู้นะครับ คิ้วล้อเขามาอย่างนี้เลย และอีกอย่างเนี่ยคิ้วล้อด้านข้างเนี่ยก็เป็นของชุด Y ด้วยนะที่ผมบอกเลยเป็นของชุด Y ด้วยนะครับอ่า เครื่องยนต์ bi-turbo สองร้อยสิบแรงม้า ห้าร้อยแรงบิดนิวตันเมตรโคตรแรง ขับดีนะครับแต่ต้นบางคนอ่ะก็เขาเรียกว่าอะไรก็อาจจะไม่ชอบ แต่ผมบอกเลยว่าด้วยความแรงของเขาแล้วเป็นเทียบกับรถ high series นะครับ Ford ขับดีแน่นอนไม่ต้องกลัวเลยว่าจะโยนจะอะไรว่าช่วงล่างเขาเป็น monotube นะครับ แข็งอ่อนกระด้างถนนเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยปรับได้พร้อมกับพวงมาลัย e-pass แบบไฟฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาดูแบบที่คนขอดูกันจริงๆขอดูกันจริงๆด้านหน้า Stormtrak มันเป็นยังไงมีอะไรนะครับ มาผมพาดู นี่เป็นสีเทาดำนะครับจะเป็น glitter สีนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะ อ่ะมา เงาแวบบอกเลยว่าเงาแวบ ชุดหม้อน้ำไฟฟ้านะครับชุดหม้อน้ำไฟฟ้าเขาให้มาอย่างนี้เลยด้านหน้า และเครื่องยนต์นี่ สองจุดศูนย์ bi-turbo เทอร์โบอยู่ไหนเทอร์โบอยู่นี่ มีสองตัวนะครับเทอร์โบมีสองตัวทำงานควบคู่มีหอยโข่งตัวใหญ่แล้วก็เทอร์โบตัวเล็กคือเวลาออกตัวรถจากการจากการทำงานอ่ะ เวลาออกตัวเนี่ย ตัวหอยโข่งตัวเล็กจะทำงานก่อนเพราะว่ารอบต้นมันอัดลมได้เร็วกว่าอัดลมเข้าเครื่องอัดเทอร์โบได้เร็วกว่าพอต้นทำงานเรียบร้อยรถวิ่งดีแล้ว smooth แล้วตัวใหญ่จะเริ่มทำงานต่อครับในรอบปลายนะครับก็คือเก็บทั้งต้นทั้งปลายเนี่ยไม่ต้องกลัวขับดีแน่นอนนะครับตัวนี้ห้าร้อยแรงบิดนิวตันเมตร สงสัยอีกนี่ เฮ้ยน้องทำไมฟอร์ดมันโล่งๆอ่ะ มันเป็นไรวะเนี่ยเขาพามาเพื่อให้ service ง่ายครับ อ่ะ เหมือนจะเห็นเมื่อก่อนฟอร์ดค่าแรงแพงเดี๋ยวนี้ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับเข้ามาคุยได้นะครับ คือ การตัดสินใจการซื้อค่า maintenance อะไรพวกนี้มีผลต่อการใช้งานหรือการซื้อรถนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เหมือนกันทุกแบรนด์แล้วนะเราดูกันง่ายๆนะครับ service ง่ายนะครับเนี่ยทุกอย่างแยกประเภทไว้ให้มีแบตเตอรี่นะครับชุดแอร์มีมาให้เครื่องยนต์อยู่ตรงกลางเลยเป็นขนาดนี้ก็คือต่อต่อภาษีต่อปีถูกมากนะแต่เครื่องยนต์เนี่ยความแรงไม่ต้องกลัวเลย สองพันห้าร้อย สามพัน ยังไงก็ตามทันนะครับตัวแรงอัดตัวจุดระเบิดก็อยู่ตรงนี้อ่ะ ปิดอย่างนี้อ่ะ เนี่ยบางคนก็แซวอีกทำไมฟอร์ดถึงไม่ให้โช้คมาแต่คือแบรนด์อื่นเขาก็ไม่ได้ให้มาเราก็ไม่ได้บ่นนะแต่คือฟอร์ดเหมือนเคยให้ละลดบางอย่างไปเพิ่มบางอย่างนะเราต้องเข้าใจเขานะครับ คือโดยรวมแล้วอ่ะเขาดีนะแค่ก้านฝากระโปรงนิดเดียวเราอย่าไปตำหนิเขาเลยนะครับ ถ้าอย่างที่ผมเล่ามาผมก็เล่าในฐานะเซลล์ด้วยคนใช้งานจริงด้วยนะครับ อ่าหัวกระจกเขาเป็นสีดำแบบนี้เนี่ยมาดูใกล้ๆครับ หัวกระจกเป็นสีดำเลย ตัวรถเทาดำหูกระจกดำตัดกันกล้องรอบคันนี่ตรงนี้ก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งนะ ตรงนี้ก็มี blind spot ด้วยในตัวรถในตัวกระจกอ่าตัวรถนั่นแหละถูกละแต่อยู่ในกระจก อ่าบอกแซงจุดอับสายตานะครับอ่าชัดเจนมาก ตัวอักษรคำว่า Stormtrak แทนที่จะเป็นคำว่า Wildtrak ตัดแดงมาให้คือเอกลักษณ์ของเขาอะคือตัดแดงมาเลยไม่ต้องกลัวนะครับตัวเต้า Stormtrak หรือว่าจะไม่สวยสวยแน่นอนผมรับประกันให้นะขับบนถนนเนี่ยยังไงก็แตกต่าง นะครับ ยางเขาเรียกว่ายางสุลต่าน สุลต่านชอบใส่กันในเอเวอเรสต์โรเตียสองจุดสองนิ้ว ใส่ piggyback หน้า โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แต่ตัวเนี้ยคือยางตัวเนี้ยคือยางโตโยไทนะครับ Open Country อาร์ ที อาร์ ที คือวิ่งได้ทั้งถนนถนนเรียบและถนนขรุขระนั่นเองคือยางเป็นกึ่งสมรรถนะแบบเขาเรียกว่าอรรถประโยชน์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแม็กเดิมๆของเจ้า Stormtrak นะครับจะมีติดก้านแดงมานิดนึงเห็นไหม และสเปคยางของตัวนี้นะครับก็คือนี่เลย สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับอ่าเป็นสเปคยางที่ใส่มาในเจ้า Stormtrak สี่คูณสอง ตัวนี้นะครับการขับขี่ดีขึ้นแน่นอนยางโตโยไทรีดน้ำได้ดีขับดีอยู่แล้วนะครับ คือดีกว่ายางเดิมอ่ะผมรับประกันเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นคือยางเดิมไม่ใช่ไม่ดีแต่เราทำให้มันดีมากขึ้นได้นะครับโดยการเปลี่ยนยางนะครับอย่าลืม และอีกอย่างเลยนะครับมาดูนี่ในตัวรถกันนะครับ เวลาเราอยู่ใกล้ประตูสามารถ touch screen ตรงแป้นที่มีร่องตรงนี้ได้นะนี่คือการล็อกรถแต่นี่ผมไม่ได้ตั้งค่าให้กระจกพับนะครับล็อกรถกดตรงนี้ปลดล็อกแค่คล้องมือเข้าไปนะครับไม่ต้องจับกำนะคล้องมือเข้าไปแล้วดึง อ่ะเขาจะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยไหม อ่า โอเค ภายในครับ เดินด้ายแดงหมดนะอย่างที่ผมบอกสัมผัสเนี่ยนุ่มมากเป็น soft touch soft touch เลย ที่พิเศษของเขาอย่างคือสัมผัสผิวหนังคล้ายหนัง Alcantara นี่เห็นไหมเหมือนเจ้าตัว Raptor ถ้าคนนึกไม่ออกนึกถึง Raptor และมีสัญลักษณ์ของ Stormtrak อยู่ที่เบาะตรงนี้ด้วยดูนะฮะ เห็นไหมแล้วก็มีด้ายเส้นใหญ่ตัวแดงคาดอยู่ตรงนี้นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ ยกขึ้นยกลง เอนหลังเอนหน้าแล้วก็ปรับพนักพิงหลังได้ไหมคือเวลาปวดหลังอะสบายมากนะครับตรงนี้ก็มีเขียนคำว่า Stormtrak ด้วยนะครับ เดินด้ายแดงมีที่วางแก้วให้อันนี้มีช่องใส่ของให้ที่วางแก้วกดตรงนี้ อ่าตรงนี้ที่วางโทรศัพท์แอร์แยกอิสระซ้ายขวาและเป็นชุดเกียร์ไฟฟ้า e-shifter มีมาให้เบรกมือไฟฟ้าด้วย เห็นไหม โหเท่มากหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ Raptor นะครับ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมอ่าหน้าจอ Raptor พวงมาลัยไฟฟ้า e-Pass ช่วยผ่อนแรงขณะขับขี่ผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับได้บอกเลยว่าเบาแต่มีน้ำหนักไม่ได้เบากองแก๊งนะครับช่วยซับแรงกระแทกจนมาถึงพวงมาลัยและเวลาขับรถแบบตะแคงเอียงข้างอ่ะพวงมาลัยตัวนี้จะนิ่งและอยู่ใน center กลางให้โดยไม่ต้องกังวลว่า เราจะขับยากเลยนะครับดูข้างหลังต่อไปนี่ แอร์หลังมีให้ปลั๊กชาร์จมีให้ เบาะแดงด้วย Headroom Legroom สบายแน่นอนเดี๋ยวผมขึ้นนั่งให้ดู นะครับขึ้นนั่งให้ดูเวลาขึ้นจับตรงนี้นะที่จับปึ๊บ เอนตัวขึ้นนั่งขึ้นง่ายมาก คือผู้สูงอายุก็นั่งได้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่านั่งไม่สบาย headroom เหลือเยอะ legroom ก็เหลือนี่ผมปรับเบาะมาข้างหลังนะเมื่อกี้ให้แบบ เอาแบบแคบเลยอะ แอร์มีสบายชาร์จแบตนั่งเล่นโทรศัพท์ได้ไม่ต้องกังวลไร้กังวลแน่นอนครับ อ่ะไปดูตรงข้างหลังต่อนะเดี๋ยวผมพาดู ประตูปิดยังไงฟอร์ดปิดยากเหมือนรถเก่าเดี๋ยวดูดูดู เขาทำมาเพื่อให้ทนทานนะครับไม่ได้รถเก่าหรือว่าอย่างใดคือเป็นระบบของเขาเปิดออกมาง่ายๆปิดเราก็ใช้แรงส่งไปนิดนึงไม่ใช่ว่าเราปล่อยถ้าปล่อยมันจะไม่ปิดแรงส่งไปนิดนึงอย่างเงี้ย ต้องใช้แรงส่งนิดเดียวอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนเราปล่อยผมผมปล่อยไปเมื่อกี้ เห็นไหมมันก็ดูดไม่สนิทแต่ว่าถ้าจะปิดอ่ะดึงออกมาก่อนอ่าเราเปิดเราเปิดกว้างอยู่แล้วเราไม่ได้เปิดแค่นี้นะครับ คือคือคนขึ้นลงแล้วเวลาทดสอบอ่ะ น่ะเวลาลูกค้าทดสอบนะ ไม่ใช่ครับต้องเนี่ยคุณขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าล่ะ ก็ไม่ใช่เนี่ยต้องเปิดอย่างนี้ ขึ้นเสร็จดึงเข้าไปหรือว่าข้างนอกปิดให้ อยู่นะครับ ฝาถังน้ำมันเนี่ยดูใกล้ๆเป็นไง Ranger ตรงนี้ นะครับเปิดฝาถังน้ำมันถ้ารถเปิดปลดล็อกเราก็เปิดได้เลยเติมดีเซลนะสติกเกอร์ของ Stormtrak มีมาให้ อันนี้คือสติกเกอร์ของ Stormtrak ไฟท้ายเขาเป็นแบบ Wildtrak สี่คูณสี่ เลยแล้วก็มีสัญลักษณ์ Stormtrak ตรงนี้ด้วยกล้องด้านหลังนะครับเซ็นเซอร์หลังมีหกจุดกันชนซ้ายสามกันชนขวาสามนะครับ เปิดมาอย่างนี้ผ่อนแรงด้วยน้ำหนักเบามือเดียวก็เอาได้เนี่ย เห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษอาจจะเป็นตัว roller shutter นั่นเองนะครับอ่ะเป็นไงดูด้านในของเขานะครับเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็อีกอย่างเลยเราก็ต้องดูที่รีโมทเขา รีโมทเขาจะคล้ายเจ้าตัวเอเวอเรสต์มาก มีนี่มีมีปกติมันจะไม่มีตัวนี้ให้นะมันจะมีแค่ปลดล็อกหรือว่าล็อกรถแต่อันเนี้ย เห็นไหมแปลกๆมาคืออะไรติดมาจากศูนย์เลยนะอันนี้คือติดมาจากโรงงานนะครับ double click เปิดให้ ติดมาอยู่ในรีโมทรถเลยอันเนี้ยไม่ได้ทำเพิ่มหรือว่าแต่อย่างใดคือเป็นตัวพิเศษนะครับ roller อ่ะปิด double click เขาก็ปิดให้ double click ทีเขาก็เหมือนจะหยุดให้อ่าเห็นไหม โอเค อ่ะต่อไปเรามาดูไฮไลท์สุดไฮไลท์ของเขาดีกว่านะครับว่ามีอะไร อ่ะมาดูตรงนี้กัน นี่ฮะ ด้านบนนี่คือออปชันพิเศษของเขาเลยที่คนชอบมากก็คือของเจ้า Stormtrak เขาจะมีเปิดตัวนี้แง่งตัวนี้เห็นไหมแง่งมีซ้ายและขวานะเปิดปุ๊บอันนี้เด้งขึ้นมา เอาไว้วางของแบบแนวยาวโดยไขว้ราวข้างหน้าได้นะครับ หรือว่าเบาะเราจะสไลด์ roll roll bar ตรงนี้นะเหมาะเจาะเลย จะระดับไหนก็ได้แล้วแต่คุณ วางของที่มันมีแนวยาวแบบวางไม่ได้จริงๆหรือว่าต้องพาดผูกด้ายแดงอะไรเงี้ยก็ต้องผูกแต่ว่าคือความสะดวกสบายในการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรการใช้งานอ่ะมันดีดีมากราวหลังคาไขว้ก็เนี่ยมีแง่งดึงตรงนี้ ดึงปักเห็นไหมยกขึ้นมา ก็ไขว้ไปได้เลยซ้ายกับขวาไขว้มาวางประกบกัน แบบเนี้ยไขว้ปุ๊บ อ่าผมไม่ได้ทำให้ดูนะแต่ว่าคือมันไขว้ได้ทั้งสองฝั่งเอามาไขว้เป็นมันอยู่แนวนี้ใช่ไหมล่ะก็มาไขว้เป็นอย่างนี้ บวกกับไอ้ตรงนี้ขึ้นมา ความสูงก็จะเท่ากันแล้วเราก็ลูดมาหลังสุด บางทีทุกท่อแป๊บอ่ะไม่มีรถจริงๆเอา Stormtrak ทุกได้ทุกยาวๆเลยหรือว่าทุกพวก เจ็ตสกีเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่สกี surfboard เออ สะดวกมากนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับช่อง Bas Fam Car อย่าลืมไปติดตามเพจผมด้วยนะ Bas Fam Car เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะมีรถอะไรมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับผมจะตั้งใจมาทำให้ทุกคนดูจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมดูกันจบนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ